อ่าครับผมส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้มะลิดนะครับ งานสะพาน เน้นใส่ยางหลายคู่สี่คู่ห้าคู่นะครับทรงมือสอดเวอร์ชันแรกเลยครับ ลูกค้าจากปราจีนบุรีนะครับ ถนัดขวามือ ไกตัวระบบไกเป็นไกกล่องเทปนกนะครับ อันนี้รางทองเหลืองห้ามิลนะครับ ใส่ห้ามิลได้ ปีกสี่สิบเซนเอ้ยห้า ห้าสิบเซนนะครับ ปีก ยาง ขึ้นได้ห้าคู่นะครับ แต่ผมเอามา test สี่คู่ ปีกห้าสิบนะครับ ตัวยางผมตัดประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือสิบแปดเซนไม่แน่ใจครับ อันนี้ น่า น่าจะสิบแปดครับ ถ้าสิบเจ็ดเซนมันต้องตึง งานสะพานนะครับ ตัวนี้ ทองเหลืองห้ามิล ใส่ลูกดอกห้ามิลได้นะครับ ตัวนี้ มันจะหนากว่าแล้ว ค่อนข้างมี มีน้ำหนักกว่า อันนี้แถบซ้ายนะครับ เดี๋ยว test ไม่ได้ ไม่ได้ยิงขวดนะครับ วันนี้กลัวมันฉลับครับ เดี๋ยวเพื่อเรือผ่านไปผ่านมา ห้า ห้า ดอกห้ามิลอานุภาพมันรุนแรงครับ ต้องยืน ต้องยืนตรงนี้ครับ ยิง ยิงลงกลางแม่น้ำให้ฟังเสียงครับ เพราะถอย ถอยไปยิงไม่ได้ มุม มุมมันบังครับ ไม่ ไม่ถนัด เดี๋ยวเพื่อเรือมา เรือพาย แถวนี้เรือเยอะครับ พายมามองไม่เห็นเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ ชัดปะ นี่ดอก ดอกห้ามิลนะครับ ก็ใส่ปกติ อ่า ดันเข้าไปแค่นี้เองครับ ไกล ดันปกติ ตัวนี้เป็น safe ครับ test สี่คู่นะครับ หมุนสายให้ตึง การดึงยางนะครับ การดึงยางต้องดึงคู่ในก่อน ลอดมาใต้ล่างเลยครับ คือเส้นนี้ เส้นนอก เส้นนอกสุด อันนี้ คือเส้นนี้ ถูกป่ะ เดี๋ยวงง เส้นนี้ครับ ก็ดึงทีละคู่นี่แหละครับ ดึงจากข้างนอก ไล่มาข้างใน ตัวยางอันนี้เป็นยาง สิบสามมิลนะครับ มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ นี่ เส้นที่สอง ช่วงชักตัวนี้จะอยู่ อยู่ประมาณ ไม่ไม่ถึงแปดสิบครับ เกือบเกือบเจ็ดสิบแปดได้ เพราะว่ารางมันบังคับครับผมต้องเหลือปลายรางให้ยาว อ่าครับผม สี่คู่ จริงๆถ้าอยู่บนสะพานก็ สามคู่ก็ขึ้นได้ครับ เพราะสี่คู่มันจะ ตอนขึ้นก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน อ่ะลองระบบ safe ครับ อ่ะ ปลด safe ยิงได้เลยปลด safe เนี่ยครับปลด safe ไปมาใกล้ เอาไหนดี
ลงยืนล่าง ลงยืนล่าง
เอาเนี่ย ที่สว่างมันโล่งๆนะ
เออ
ฟังคอยฟังเสียงนะครับ เสียงดุดันใช้ได้ หลายคู่ครับมันก็จะ ออกดีหน่อย สายนี้อย่าให้พันนะครับถ้าพันเดี๋ยวมันจะกระตุก อันนี้ผมใช้เครื่องพันมาพอยิงทีแรกมันก็จะ เลี้ยงไม่ค่อยดี โอ้โห ดึงออกยาวด้วย ขอบคุณลูกค้าจากทางปาจีนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จัดส่งนะครับ ทำอยู่ตลอดนะครับสนใจก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ช่างติ๊กครับผม ขอบคุณครับ